สวยเนาะ
สวยอ่ะ
สวยดี
น้ำตาลเยอะมากเลย
พี่อ๊อฟต้องไปเก็บน้ำตาลมาให้แขกกิน
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดีให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจ สักที
มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน
นี่ห้อง12ทับอะไรอ่ะ เลื่อนประตูเลื่อนนะ
2/1
อันนี้ก็เป็นเตียงมันไปเลยออฟพาไปเลย โอ้เย็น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 
ใส่คู่กัน
เรือจะนอนเตียงไหนอะคะเนี่ยเตียงเนี้ยค่ะ
มันทีวีน่าจะแย่งกันอันนี้ แก้มก็ได้ แล้วก็
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป
พามาดูห้อง เบอร์ 13นะครับ ห้องเบอร์13ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ มีตู้เย็นพร้อม ทีวี ห้องน้ำใหญ่เลยกว้างขวางนะครับ โถง วิวหน้าห้องก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระว่ายน้ำ แล้วก็ภูเขานะครับ เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารที่ริมน้ำกันก่อนดีกว่าครับ ดูที่มีอะไรทานกันบ้าง
มองไปเห็นภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้
มองไปเห็น เสื้อสีแดงที่เราซื้อ ใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหล
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆ
มาทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนชุดเล่นน้ำกันต่อเลย
ภาพจำ ไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้
จะมีสักวิธีไหม
ให้ฉันลืมเรื่องราวร้าย
จากวันที่เธอทิ้งไป นานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
จะมีใครสักคนไหม
มาช่วยฉุดฉันจากวันร้าย
ภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง โหลดเรือ ลงน้ำนะครับ ทริปนี้ก็จะประมาณ3ลำนะครับ ลำละประมาณ8 ถึง 10 คนนะครับ ขึ้นอยู่กับความ
ไป จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจ สักที
มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉัน มันมีแต่จะร้องไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อ ใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ไหล
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานๆแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
จะมีใครสักคนไหม มาช่วยฉุดฉันจากวันร้ายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้ช่วยให้หายไป จากที่ตรงนี้
มองไปเห็นภาพถ่ายฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉันมันมีแต่จะร้องไห้
มองไปเห็น เสื้อสีแดงที่เราซื้อ
ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็
ใส่คู่กัน
ทยอยเก็บของครับ พักผ่อนตามอัธยาศัย
น้ำตาฉัน
รอเช็คเอาท์ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
มันก็
พบกันใหม่คลิปหน้า
ไหล
ขอบคุณครับ
จะมีสักวิธีไหม ให้ฉันลืมเรื่องราวร้ายๆจากวันที่เธอทิ้งไป นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที